ครับไหลมาครับไหลมา
จะไปก็อ่าได้แล้วนะ
ครับอีกหกตยทับขอ สี่ โอ้ สี่ตยกระทบขอ
ตอนนี้มอง
สามตยทับขอ
ตอนนี้มองเท่านิ่มอ่ะ
สองตยกระทบขอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งตยกระทบขอ สี่เมตรทับขอ ครับเมตรเดียวทับขอเลยพี่
ว้าว
ครับเดินหน้ากระชากขอหน่อยครับ โอ้เยี่ยมครับหยุดนิ่งครับขอลองดีครับพี่
กินเก็บไว้
ขอโอ้อ๋อจะตายแล้ว